สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับเซลบิ๊กสิพามาเบิงนะครับ 5040D ครับ เพิ่งส่งมอบแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยว ให้ลูกค้าลอง test รถก่อนครับผมนะครับลอง test รถซะก่อนนะครับ อันนี้คือ 40 นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับ ยางหลังเปลี่ยนจากของเดิมนะครับ เป็น 14.9 ขอบ 28 นะครับ เพราะว่าของเดิมนี่เป็น 13.6 ขอบ 28 นะครับ เห็นบ่ นะครับ ยิ่งมี weight นะครับแห่งนั้นดีนะครับล้อสิบ่ค่อยตะกุยนะครับ ล้อสิบ่ค่อยตะกุย นะครับ ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ อันนี้คือ 40 แรงนะครับผมนะครับ อันนี้ลูกค้าจัดเงินสดมาเลยนะครับ ฟรีอุปกรณ์2ชิ้นครับเพราะว่าคันนี้อยู่ในโปรนะครับของเดือนก่อนนะครับ เป็นพาน6 CMT นะครับ พาน6 24 CMT นะครับใบมีหน้าซาครับไฟสปอตไลท์พัดลมติดหลังคาติดให้เรียบร้อยครับผมนะครับ ตามสไตล์เซลบิ๊กเลยนะครับผม ของแถมนี่บ่ต้องสืบครับ หลายคือเก่า <laughs> ได้ทุกคันครับผมคือกันนะครับบ่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะครับให้คือกันแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหลังคาใหญ่ครับ เปลี่ยนเป็นหลังคาใหญ่ๆกว่าเก่าครับ บังแดดหลายๆกว่าเก่านะครับยางหลังลูกค้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยางหลัง14.9 ขอบ 28 นะครับผม นะครับหลายคนก็สิว่า เปลี่ยนยางหลังแล้วนะครับมันมีปัญหาต่อรถบ่มีแน่นอนครับอันนี้เซลบิ๊กรับประกันว่าบ่มีแน่นอน เพราะว่าหยังครับ เพราะว่านะครับตัวนี้ บล็อก เครื่องตัวรถนะครับคือกันกับ50แรงเบิดเลยนะครับคือกันครับผมนะครับย้ำว่าคือกัน คือกันทุกอย่างครับต่างแค่เทอร์โบแล้วก็ราคานะครับ ระบบต่างๆคือกันปั๊มเนี่ยต่างแค่เลข number ซื่อนะครับ นะครับนอกนั้นคือกันเบิดนะครับ แต่ถามว่าสิมันแฮงคือกันบ่ <laughs> นะครับมันก็บ่แฮงคือกันนะครับเพราะว่า40กับ50เนาะนะครับมันก็ต้องแยกตัวเลขให้ออกนะครับถ้าอยากให้แฮงคือกันนะครับก็ต้องติดเทอร์โบจูนปั๊มนะครับให้มันแฮงคือกันนะครับ ประมาณนั้นครับ คันนี้ครับผมจบอยู่ที่นะครับ600,000ไม่ใช่560,000นะครับ <laughs> ตัวตีนะครับผม560,000นะครับกระจายแต่ราคาตัวรถครับเพราะว่าลูกค้า อยู่ในโปรโมชั่นนะครับแถมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับผม นะครับได้ฟรีไม่มีด้านหน้าฟรีผานพลวนนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาใหญ่ครับเนี่ยไฟสปอตไลท์ LED พัดลมติดหลังคาครับผม ตามต่อไปมีดใส่ให้เรียบร้อย สังเกตเลยครับว่าการดันเนี่ยอันนี้คือเกียร์ A3 นะครับ A3 เลยแบบเร็วๆเลย นะครับ เสียงนิ่มๆครับผมรอบยังม้วนถึงปัญหานะครับซ้ำนี้ เป็นมือเก่าครับพี่เพิ่นเป็นมือเก่านะครับพี่อาร์ตนะครับเพิ่น ก็ขับรถคูโบต้านะครับผมขับรถรับจ้างนะครับเป็นคู่ของคูโบต้าแต่ว่า เพิ่นก็เบิ่งหลายๆยี่ห้อนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับ พอบ้านนี้ก็มี 3-4 คันอยู่นะครับผม ก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับผมนะครับช่วงนี้ เครื่อง3สูบ 2,900 ซีซีครับไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าสวยเลยล่ะครับผม <laughs> นะครับใส่หลังคาไงมันก็รออีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับเซลบิ๊กนะครับผมจัดให้ลูกค้านะครับแบบงามๆไปเลย นะครับ เบิ้งครับผม อันนี้คือกองดินนะครับ ดันบักหลายเลยครับ <laughs> ครับได้บักหลายครับ โอ้ยครับผมเบิ้ง อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นดินนะครับ <laughs> สุดยอดครับ ยิ่งคนที่เป็นรถอยู่แล้วครับผมในดัน ดินดันยังนี่ไถนี่สบายเลยครับ มันจะ ก็คือว่าครับผมว่ารถไถมันก็บ่ได้แตกต่างกันหลายไปเลยดอกครับนะครับแต่ว่าเรื่องของการดันการไถครับมันจะต่างกันอยู่ นะครับอันนี้หมายถึงระบบนะครับที่ว่าบ่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าก็จะต่างในเรื่องของระบบเกียร์นะครับแต่ว่าเดินหน้าหลังมันคือกันนะครับนี่ นิ่มๆเนิบๆครับผมเรื่อยๆนะครับ นี่คือเกียร์ A3 นะครับดันดินเกียร์ A3 พาน6เป็นของCMT ครับไป24เห็นบ่ครับขาคนครับไปแล้วครับการเข้ากงเข้าเกียร์ครับมันจะง่ายนะครับถ้าหูจังหวะของรถนะครับเห็นบ่ พี่อาร์เราถอยหลังไปปุ๊บเข้าเนี่ยเราซับเกียร์ได้เลยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนครับครับ มันก็บ่เชิงกับว่าที่เราต้องแบบต้องหยุดรถจนนิ่งนะครับมันก็หาจังหวะของมันนะครับผมเข้าได้เลยนะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งพี่อาร์เราขับรถนะครับผมนี่เห็นบ่การเลี้ยงใบมีดนะครับ แห้งรถมันก็บ่ตกครับแต่เราให้เลี้ยงใบมีดได้นะครับ เพราะว่าพี่อาร์เราก็ เป็นมืออาชีพแล้วล่ะครับผมนะครับบ่ว่ามือใหม่นะครับ มือเก่าครับแต่ว่ารถใหม่ <laughs> นะครับมือเก่ารถใหม่นะครับ ปรับหน้านี่ดีเลยครับผมว่านะครับ ถอยหลังมันเร็วครับ ยิ่งมีเวทแห่งนั้นดีครับเพราะว่า น้ำหนักมันมาลงที่ล้อหลังนะครับแล้วก็การตะกุยของล้อรถเนี่ยครับมันสิลดน้อยลงนะครับถ้ารถมันเบานะครับการตะกุยของรถมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเฮ็ดให้รถฟรีทิ้งนะครับ เป็นไงครับผมนะครับใส่หลังคาไม้รอบ่นะครับ <laughs> บ่ลองถาม FC นะครับผมลองคอมเมนต์มาได้ครับผมระหว่างหลังคาเดิมกับหลังคาใหม่นะครับตัวไหนใหญ่ก็ตัวไหนรอกว่ากันนะครับแต่ว่าความใหญ่นี่มันใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ หลังคาใหม่นี่ใหญ่กว่าเก่านะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ารอเลยล่ะครับผมรอเลยนะครับ ใส่หลังคาแบบนี้นะครับบ่ว่าจะเป็น50หรือ40ก็ตามนะครับ เดี๋ยวมืออื่นครับผมนะครับไปส่งมอบอีกคันหนึ่งครับ50แรงนะครับผม ไปส่งมอบ50แรงนะครับ เบิ่งการเดินของเขาครับผม40แรงครับแต่ว่าการทำงานเขาได้เกินตัวครับนี่ บ่ลองบ่รู้ครับผมนะครับ ท่านใดที่เพิ่นบ่มักอยู่แล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็สิว่ามันจังซั่นจังซี่ล่ะครับมันต้องมาลองเองกับมือครับพี่น้องนะครับอันนี้ถ้าบ่ลองกับมือมันกับผมก็บ่รู้จะอธิบายจังไดเนาะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเฮาชมคลิปก็แล้วกันนะครับบ่ต้องไปใส่ใจนะครับผู้ใดมักรุ่นใดก็เล่นรุ่นนั้นครับผมนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์มันก็ดีทุกรุ่นนะครับขึ้นอยู่กับคนมักมากกว่านะครับผมเนาะ แต่ว่าการทำงานเขามันต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับผู้มักครับผมนะครับมักรุ่นใดก็เล่นรุ่นนั้นนะครับผม นะครับเอาตามใจเจ้าของนะครับผมอย่าไปเอาตามคำบอกของคนอื่นนะครับ เขามักแบบใดเขาก็จัดแบบนั้นครับผมนะครับ ถามว่ารถมันก็แข็งแรงทนทานทุกรุ่นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขา การบำรุงดูแลรักษาของเขาเองนั่นแหละครับผมนะครับส่วนหนึ่ง อันนี้ดันแบบเดิมๆนะครับแทบจะบ่แตะคันเร่งเลย นะครับถ้าเล่นไม่มีได้เห็นบ่นะครับสบายครับผมดันดินละลายนี่สบายเลย ดันโหดๆเลยครับ ครับผมสำหรับเสียงที่บ่ชัดเจนนะครับหรือว่าภาพบ่ชัดเจนก็ต้องกราบขออภัยไว้นำนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนะครับหากท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe เซลบิ๊กน้ำแหน่นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของเซลบิ๊กเอ็มนะครับผม นะครับหากท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับบ่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่ครับผม นะครับติดต่อได้ที่ครับ080เอา ดันกูใหม่ครับบัดนี้ <laughs> โคลำไยครับ เดี๋ยวพาไปใกล้ๆครับ สิออกวะ นะครับ080นะครับ2829258นะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ หากท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะครับเซลล์บิ๊กเอ็มนะครับ หรือจะ add ไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับผม สิออกบ่ โคลำไยครับ ยังใหม่ๆเลยนี่ <laughs> มันก็จะออกยากในจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้เนาะต้นไม้ยืนต้นครับพวกนี้ นะครับมันต้องไถหากให้ยังออกซะก่อนนะครับ ถึงสิออกง่าย เป็นเพิ่งน่าจะตัดงาออกนะครับตัวนี้ยังสดๆอยู่เลย ผมต้นลำไยครับ <laughs> เหนียวครับผมเหนียวเหนียวเหนียว แล้วนี่เป็นหินผมนะครับผมเป็นหิน นะครับต้นไม้มันอาจจะลงเยอะลงลึกนะครับเพราะก็ไม้นี่ใหญ่ใหญ่เติบนะครับ ใหญ่อยู่เด้นะครับโคนลำไยครับ นี่ นะครับหากหลาย เอาใกล้สิออกแล้วครับ <laughs> เหนียวครับเหนียวเหนียวเหนียว นะครับมันต้องไถหากซะก่อนนะครับเพราะว่ากกไม้พวกนี้มันเป็น กกไม้ยืนต้นครับพวกนี้หากจะลงลึกนะครับ แข็งครับต้องไถซะก่อนไถหากออกก่อนนะครับจึงจะออกสบาย ใกล้แล้วครับ <laughs> เอา ออกออกครับผม แต่ว่าเสียงนี่ โหดเลยครับผม ออกเป็นลูกเป็นลูกเลย
ต้องตัดหากซะก่อน
แม่นครับต้องตัดหากซะก่อน <laughs> ของยากอยู่ครับ <laughs> ต้องใส่พานบุกเบิกครับผมตัดออกเอ้ยนะครับ ต้นไม้เนาะ เอาครับผมบ่เป็นหยังครับออกบ่ได้ก็บ่เอาออก <laughs> นะครับบ่ต้องไปฝืนมัน เดี๋ยวลองผานครับผมเดี๋ยวลองไถผานนี่ผมบ่ได้ตั้งนะครับ ผมตั้งแต่ขาท้ายแต่ว่าผานบ่ได้ตั้งนะครับนี่ CMT นะครับ ถือว่าโอเคเลยล่ะครับผมนะครับขาท้ายนี่ตั้งได้แล้วนะครับนี่ โอเคเลยนะครับนี่ แต่ว่าเป็นหินแห่ครับหินแห่ ผานยังจะไปข้างซ้ายนะครับหลายกว่านะครับ ต้องดึงมาฝั่งขวาอีกจักหน่อยนึงครับให้มันอยู่กลางดอกยางนะครับ อยู่กลางดอกยางนะครับ กลางดอกยางนี่ก็หมายถึงผานข้างหน้านะครับให้มันอยู่กลางดอกยางมันจะพอดีเลย นะครับเวลาเราไถมันก็สิบ่ห้ามนะครับ อันนี้บ่ได้ไถแบบสิปลูกนะครับผมนะครับแค่ลองรถซื่อๆนะครับผมนะครับนี่แค่ลองรถซื่อๆเด้อ นะครับบ่ว่าเพิ่นสิไถไอ้ไว้แต่ปลูกมันเด้เพิ่นลองซื่อๆนะครับ ลองรถซื่อๆ A3 ครับเรื่อยๆนิ่มๆนะครับผม จะถามว่าเร็วบ่มันก็เร็วเด้ครับ A3 นี่ก็ได้ ต่อรอบนี้บ่เกิน 1,700 ครับซ้ำนี้ กับประมาณ 1,500 ครับ 1,500 นะครับเห็นเข็มอยู่ 1,500 ผาน6จาน24ครับ CMT เบสสีดำครับโอ้หล่อๆเลยครับ เบสขางสีดำ อ๋อเกียร์ AC เลยครับบัดนี้ ไปพานยังอยากห่างก็รอหลังอยู่นะครับผมต้องขยับมาอีกเห็นบ่มันสีเหลืองห้อยล้อครับนี่เห็นบ่ มันต้องขยับมาให้มันอยู่กลางดอกยางนะครับยางหลังนะครับ พานไปขนาดต้องอยู่กลางดอกยางหลังนะครับของฝั่งขวาเนาะนะครับ มันสิพอดีนะครับ ไถมันก็สิเห็นบ่มันสิครบพอดีแต่นี่มันยังบ่ได้ตั้งพานนะครับอันนี้ใส่มาซื้อครับบ่ได้ตั้งอยู่นะครับผมเซลบิ๊กตั้งแต่ขาถ่ายอย่างเดียวนะครับ เอาบ่เป็นหยังครับลงงานจริงเดี๋ยวเราจะให้เพิ่นตั้งใหม่เนาะ <laughs> นะครับเดี๋ยวสำหรับการลองรถก็มีประมาณนี้นะครับผมนะครับ มีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมหากท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามช่อง Big Tractor John Deere ไว้นำเนี่ยนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของ เซลบิ๊กเอ็มนะครับผมจะไหนก็ฝากกดติดตามช่อง Big Tractor John Deere ไว้นำเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ